คนละครึ่ง
เอามีไหมอยู่นี่คือหลายแห
พี่เด็กเขาอีหยังก็มี
มาก็ซื้อมาบักหลายไหมนี่ไหม
เขาห่อนบ่
ห้วนแล้วเนาะ
ไม่เขาขายอยู่ล่างนี่แหละ
เดเล่เนี้ยเอาหมกป่าอยู่หมกปลาซิวปลาขาวอยู่ได้หลาย
มากินได้เขาห่อน
ไอ้เรายังมาเรามากินอีก
อยู่ค่ะ อืม
ไอ้กินหมกว่าจิ้วมัน
เขาห่อนมาแต่
หมกปลาซิว
เอาคัน
กินข้าวค่ะ
คอเร็วเฝ้าเด้อเฝ้าเด้อเฝ้าเด้อเขาว่า
หมูหยอง
ไอ้หลานเขามากินไหม น้องพลอย
เต็มปากเลยเนี่ย หนูหนูหนู หนูเรียกคุณยายกินข้าวก่อน
เมื่อวานนี่
เรียกกินยายกินข้าวก่อนเร็ว
เมื่อวานไม่แย่แต่กินตำบักหุ่งผู้เดียวเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
เอาก็กินแล้วมั้ง
บ่เขาบ่อยากไง
เดี๋ยวหมดเลยไหม
บ่อยากตำบักหุ่งแม่แม่
ยาคอลูกยาคอเพื่อนอยากอะไร
มากินข้าว
กิน
โอ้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  อันนี้ของย่าอีหลากิน
โอ้โอ้ยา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 กระจกคนสิแตก
อ่ะกินข้าวเลย
น่ะคุณพี่ลาไปกินข้าวน้ำยายเนาะรู้ยายป้อนข้าว
เอาเอาสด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 
เอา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 ย่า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 อ้าม
เอา อ่าสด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 
ย่าย่าย่าอ้ามย่า
นะเอาโอ
อ้าม
้
อุ้ยจดจดจดย่าจดจด
เอาโจโจ
จดจดย่าจดจดโอ้
โอ้
เออเอาเลยสดสดสดเออเอา
จดจด เอาอีหล่ะเอาจด
จดจดเออ
โอ้เก่งมา
อีหล่ะนั่งลงอีหล่ะอีหล่ะมามาชน
ก
เก่งจังเลย
อ๋อเขาจะกินเต้าหู้
พี่พลอยเก่งมากเลยแมนบอแม่
เพชร
บออันยืนนี่เป็นไหม
ยืนเพชร
เอาสิ
จ้า
เอาผู้อซอเข้าไปหนองควายสิกัน
โนโนโน
โอ้ยเห็นยาบ่ได้อดซ้อดี
ยืนนี่เพชรค่ะ
แม่น้องข่อยมือยุ้มแล้ว
นุ่มเลยค่ะ
บ่ท่านใจติลูก
กินเลยลูกกินผักเออกินผักอ่ะกินกิน
กินกินกินเอากิน
กินผักกินผักเลยกินผักเยอะๆเออผักเยอะๆโอเค นะหนูกินผักนะ โอเค
มองกับ มองกับ อืมจักบอกว่ามามองกับ
นั่งก่อนดินั่งก่อนดิเฮ้ยเฮ้ยเมื่อคืนนี้มีแมวใช่ไหมแมวเข้ามาในห้อง
ตบมือตบมือ
เมื่อคืนในห้องแมวย่าน้ได้เมื่อคืนนี่
เฮ ย อืมแมวเอาเอากินข้าว
บ่ แม่ มื่นตาไม่เห็นไหมตอนมันห้องแมวมื่นตามื่นคือ
นี่แมวเข้ามาลูก อืมแมวสิเข้ามาเนาะ
เพิ่นบ่ทันได้เห็นไงเพิ่นบ่ทันได้เห็น
เออ
แมวเข้ามา
บ่แต่ว่าบ่ได้เห็นมาดิแต่ว่าตอนที่ว่ามันห้องแมวน่ะ
อืม
อืมคอย
มื่นตามื่น
คอยย่านตาเห็น
ที่ตกใจคือมันจังไดวะ
คอยย่านตาเห็นแม่ตู่แมวอยู่เมื่อคืนนี่
เพิ่นย่าน
เออตัวใหญ่เลยอะ
อย่ามาอย่ามามันเหยียบผ้าเขา
โอ้โอ้ไปหายาได้ปะนะ
ไอ้เนี่ยเอา เออเออนั่นแหละ
พลอยเก่งจังเลยพี่พลอยกินผักหนูกินผักไหมลูกหนูกิน
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
โอ๊ยเออเอาไปทางนั้นให้เอาไปทางนั้นให้
อันนี้เผ็ด
เผ็ดเผ็ดโอ้เผ็ดบ่เผ็ดปาก
อันนี้กินได้อันนี้กินได้ กินได้
ได้
อย่าเอาไปใส่กันลูกโนโนใส่กันไม่ได้เอาหนูกินผักไหมลูกอะ
นั่งลงนั่งลง
บ่เกี่ยวมันตกลงใส่ถ้วยเกี่ยว
ไม่ อืม
ทั้งไหวเอา เออ เออ
ว้าย โอ้อันสิคุ้มเอาไข่ไข่นี่
โอ้ลูกก็จกมือสวน
คุ้มเอาไข่
เอาหาเนี่ยมาลิ้นน้ำบอกได้ไหม
ว้ายเดี๋ยวนะ
โอ้เขาสดน้ำ
ลุยเลย
หืม
เฮ้ยอุ้ยเสียงอะไรเฮ้ยเสียงอะไร
คือแต่เศร้าเนี่ย
ประมาณตั้งแต่ขึ้นหัวพ่อ
ไปไข้แน่ยวนมีหมอมาแต่เช้าหมายถึงพยาบาลว่าเป็นหมอ
อืม
ก็เพิ่นก็เลยตรวจเลือดให้เพิ่นเลยบอกไปกินข้าวคุณหมอลงมาสิบโมงครึ่ง
อืม
นอนไปอีกตื่นหนึ่ง
อืม
พอไปได้นอนที่ตรงน้ำตาลไม่สูงทั้งหมด
เดี๋ยว
มันต้องขอฝันเราขอบ่หลับเลยเด้
น้ำตาล ขึ้นเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบเนาะ
โอ้
จออยู่บ้านของมันที่สองเลยร้อยสามสิบ
เออว่าอย่างเราขึ้นไปสามสิบบาทสามสิบห้าสิบ
ยังบ่เป็นหยังดอกขึ้นไปหาสิบนึง คันแม่นน้ำหนักนี่มันช็อกเลย